กิจกรรมที่ สอง งานกลุ่ม เขียนแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ วิธีทำนักศึกษาทำการเขียนแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ส่งในรูปแบบไฟล์ .pdf ใน Microsoft Teams รายละเอียดการเขียนแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเทมเพลตได้ที่ bit dot l y slash template vrubmc นะครับ จะประกอบไปด้วย แปด ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง หน้าปกแผนธุรกิจที่มีโลโก้ของผลิตภัณฑ์หรือบริการ และภาพตัวอย่างผลิตภัณฑ์หรือบริการเนาะ เราสามารถใช้ความรู้ของโมดูลที่ หนึ่ง และโมดูลที่ สี่ มาใช้ในการเขียนได้ ส่วนที่ สอง บทสรุปผู้บริหารเราสามารถใช้ความรู้ของโมดูลที่ หนึ่ง ถึง แปด มาประยุกต์ใช้ในการเขียนได้ ส่วนที่ สาม ความเป็นมาของธุรกิจ แนวคิดการเริ่มต้นธุรกิจ อันนี้เราจะได้ความรู้จากโมดูลที่ หนึ่ง มาใช้เขียนได้เลยนะครับ ส่วนที่ สี่ วัตถุประสงค์ของแผนธุรกิจมาจากโมดูลที่ หนึ่ง และโมดูลที่ สอง ส่วนที่ ห้า การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ SWOT Analysis ก็คือของโมดูลที่ หก นะครับ ที่เราได้ลองทำขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนที่ หก การวิเคราะห์ส่วนผสมทางการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการ สี่ พี หรือ เจ็ด พี นะครับ จากโมดูลที่ สาม ส่วนที่ เจ็ด แผนการเงินโมดูลที่ หก นะครับ ส่วนที่ แปด การวิเคราะห์ Business Model Canvas โมดูลที่ สอง โมดูลที่ หก โมดูลที่ แปด นะ ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วนะครับ สามารถนำความรู้ต่างๆแล้วนะครับ มาพัฒนาได้เลยเนาะ โดย Business Model Canvas ขอให้ได้แบบที่สมบูรณ์นะครับ ที่พัฒนาจนจบโครงการได้เลยนะ ประกอบไปด้วย เก้า ช่องด้วยกันนะครับ ก็คือ Customer Segments Value Propositions Channels Customer Relationships Revenue Streams Key Activities Key Resource Key Partners Cost Structure นะครับ สามารถนะครับเขียนได้เลยนะครับ พยายามตั้งใจเขียนให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็สกัดความรู้ความสามารถที่เราสามารถวิเคราะห์ขึ้นมาได้จากการทำธุรกิจที่เราจะนำเสนอการเขียนแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ให้ดีที่สุดนะครับ